สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะวันนี้อยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ตรงศาลนี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูยำมันๆกันครับ
น้ำปลาร้าปะ ใส่น้ำปลาร้าปะ
ใส่น้ำ
น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเปิ้ลสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเมนูทางร้านก่อนนะ เมนูตอนนี้มีสองหน้านะครับ นี่นะดูเมนูหน้าหลัง
จ้า ไปรอเค้กนะ แม่ทอนที่เขา40
นะส้มตำสตาร์ทที่50 บาทนะครับ
น้องเอาไปแล้วค่ะ
ดูวัตถุดิบทางร้านนะ คอหมูนะ
สักครู่นะคะ
เครื่องแน่นๆเลยนะแซลมอนชิ้นโตๆเลยนะครับ นี่หมึกไข่หมึกไข่นะ
สั่งยำอะไรไว้นะวุ้น แป๊บนึงนะคะ ไม่ได้จดใช่ป่ะ เดี๋ยวต่อนี้ให้เลย
อันนี้ยำได้อยู่ครับน้องเบส
ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ยำไข่เยี่ยวม้านะ60 บาทนะ
อันนี้เอาใส่ถ้วยเลยไหมคะ หรือใส่ถุง ใส่ถ้วยใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ใช่ค่ะ เตรียมเป็นไข่แมงดานะคะ
เจเปิ้ลทำยำอะไรครับ
นี่ส้มตำค่ะ
ขอส้มตำนะส้มตำปูม้านะ ปูม้าตัวโตๆเลยนะครับ60 บาทนะ ยำไข่เยี่ยวม้า แล้วก็จะมีถั่วปลากรอบอีกนะครับโรยใช่ไหมน้องเบส
ใช่ค่ะ
นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะประมาณนี้เลยนะครับ
ของลูกค้า60 บาทค่ะ นะคะทอน440 10
มาดู signature ของร้านนะยำไข่แมงดานะ
โอนแล้วนะคะ ครับ
แน่นไม่แน่นนะมาดูกันนะครับ ไข่นะ ไม่ผิดหวังนะแมงดาร้านนี้นะครับ ยำไข่แมงดา80 บาทนะ ไม่แน่นไม่ให้ไปนะ ไม่แน่นนี่เราทิ้งใช่ไหมน้องเบส
ค่ะ
ไม่แน่นนี่ทิ้งเลยนะครับไม่ให้ลูกค้านะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทำเผ็ดปานกลางไปให้นะคะ ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยค่ะ แยกน้ำยำบอกได้เลยนะคะ
ไข่จุกๆเลยนะ ชุดนี้80 บาทนะ ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ รับประกันความแซ่บทั้งตำทั้งยำนะครับ ต้องมาลองต้องมาโดนกันนะครับ
นี่นะคะ ตัวนี้ครบแล้วยำปลาแซลมอน
นี่นะไข่แมงดา80 บาทนะ
เอามะม่วงไฮโบไปมาก ตำให้นะคะ ค่ะรบกวนลูกค้าจดให้นิดนึงได้ไหมคะ นี่นะคะ
นี่นะ80 บาทนะ ไข่ล้นๆเลยนะครับ นั่นเจเปิ้ลยำเลยครับ
ยำปลาแซลมอนค่ะ
ยำปลาแซลมอนนะนี่นะ ยำสองคนรอไม่นานนะ
เชิญเลยค่ะ เอาวุ้นเส้นป่ะ ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ได้ค่ะแม่ค้าทอน20 วุ้นเส้นไปแล้วใช่ไหม ใช่ ไม่อันนี้หนูทำตรงนี้นะ
นะดูยำปลาแซลมอนนะ
ไม่เอาเผ็ดไหมอ่ะลูกเผ็ดนะแยกน้ำให้
แซลมอนชิ้นโตๆนะนี่นะ ตอนนี้แซลมอนที่ร้านใช้เป็นตัวนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะใช้เป็นตัวค่ะ
แซลมอน120 บาทนะครับ
มีเมนูหน้าร้านต่อได้เลยค่ะ
ต่อด้วยอะไร อันนี้ไม่ปลาร้าค่ะ
แซลมอนไม่ปลาร้าเนื้อฉ่ำๆเลยนะ บอกแล้วต้องมาโดนต้องมาโดนนี่120 บาทนะ เนื้อแซลมอนให้ขนาดนี้เลยนะ นี่นะครับ น้องเบสทำอะไรอยู่ครับ
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำกลับบ้านค่ะ
ยำเส้นแยกน้ำกลับบ้านนะ
ของลูกค้าได้แล้ว
นี่นะถ้าจะมากินหลังร้านนะที่ร้านนั่งได้นะ ที่ร้านนั่งได้แล้วนะครับนี่นะลูกค้านั่งกัน นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะ น้องเบสทำอะไรอยู่ครับ
ต่อด้วยยำมาม่าแยกน้ำยำค่ะ
มาม่าแยกน้ำยำนะ ให้เครื่องกันไม่ยั้งนะ เจเปิ้ลก็ตำส้มตำอยู่ด้านล่างนะครับ น้องเบสก็ยำอยู่ข้างบนนะ เจ๊ตำอะไรอยู่ครับ
ตำปูปลาร้าแยกน้ำค่ะ
ตำปูปลาร้าแยกน้ำนะ
แม่เอาใส่อะไรอะคะใส่ถ้วยเหรอ
ปล่อยเจเปิ้ลตำไปนะเดี๋ยวเรามาดูยำต่อ
ใส่ถุงแม่ อ้าวน้องไม่เอาหมู แม่เครื่องเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำเป็นเครื่องวุ้นเส้นเลยนะเดี๋ยวหนูเอามาม่าออกพอดีน้องไม่เอาหมู น้องไม่เอาหมู แม่ต่อที่โต๊ะเลยอ่ะ
ตำไทย เผ็ดหวานยำวุ้นเส้นรวมด้วยวุ้นเส้นไหมยัง
นั่นน่ะเหลือแต่วุ้นเส้นเอาเพิ่มไปเลย
เดี๋ยวดูยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะ60 บาทนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ของน้องได้แล้วค่ะ โอนตังแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาม่าให้ไปใส่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ยำถั่วพูแยกน้ำยำ กุ้งสด
นะยำวุ้นเส้นนะ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
นี่นะแบบนี้เลยนะครับ60 บาทนะ ยำถั่วพลูนะเดี๋ยวดูลีลาการซอยน้องเบสนะ เรื่องซอยน้องเบสถนัดนะครับ ลีลาการซอยไม่แพ้เจเปิ้ลเลยนะ เรื่องซอยนี่ยอมแพ้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ยอมนะ <laughs> ถั่วพูนะครับถั่วพูอย่าคิดเยอะ
เอ้าน้องแยกน้ำ เห็นไหม แล้วก็ลืมไปหมด
<laughs> แซวหน่อยไม่ได้ลืมนะครับน้องเบส ถ้าแซวนี่ลงน้ำทะเลเลยนะครับลืม
จมลงเลยค่ะ
<laughs> นะน้ำยำนะถั่วพูแยกน้ำยำนะครับ ชุดนี้70 บาทนะครับ
ของน้องเอาเผ็ดไหมคะ เผ็ดได้นะคะ กลางกลาง
เผ็ดกลางนะลูกค้าบอกเผ็ดกลางนะครับ เจเปิ้ลไม่ได้หายไปไหนนะนี่ตำส้มตำอยู่ทางนี้นะ นี่นะครับ <laughs> ต่อด้วยยำอะไรครับน้องเบส
ถั่วพูอยู่เลยค่ะลวกกุ้งค่ะลูก
อ๋อลวกกุ้งถั่วพูกุ้งสดนะครับ เมนูนี้70 บาทนะ นี่นะมาดูยำปลากรอบต่อยำถั่วพูปลากรอบนะ ใส่กล่องแยกน้ำแบบนี้เลยนะครับ
นี่นะคะอันนี้เราจะแยกให้ลูกค้านะคะ
แยกเครื่องแบบนี้เลยนะครับ กันไม่กรอบนะ
ค่ะ ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะมียำมีส้มตำนะคะต้มแซ่บก็มีนะคะ ของน้องได้แล้วค่ะให้นะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
สั่งยำดูเมนูก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้ยำอะไรครับเจ๊
เล็บมือนางยำมาม่าค่ะค่ะรบกวนลูกค้าจดให้หน่อยได้ไหมคะ
เล็บมือนางนะ 60 บาทนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เมนู
สั่งยำดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะ
ขาไก่นะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ
แป๊บเดียวนะคะอันนี้ยำไปเลยหรือแยกน้ำยำคะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูขาไก่เมนูสุดท้ายนะ
ป้าคะ
เดี๋ยวมาดูยำขาไก่เมนูสุดท้ายนะ นี่นะ60 บาทนะ
ทานยำดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องเบสมากนะครับ น้องเบสขอบคุณครับ เจเปิ้ลขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ